ถ้าแม่เอา Chat GPT ไปสอบ น่าจะได้เยอะกว่านี้ มันน่าจะเก่งกว่าแกอีกนะแม่ว่าไปลาออกเลยดีกว่า ถ้าจะใช้เงินแม่ไปใส่ค่าเทอมแบบเนี้ยแล้วทำไม่ได้อะสอบคะแนนห่วยขนาดเนี้ยแม่รับไม่ได้จริงๆเวลาสอบเราต้องทำอะไรเราต้องตั้งใจ อย่างน้อยตอนกลางคืนน่ะลูกต้องทบทวนการเรียน ลูกจะมัวแต่แชทแชทไปแชทมากับเพื่อนแล้วมันได้ประโยชน์อะไรแล้วเนี่ยเป็นไงเหมือนรับกรรมไหมกรรมคืออะไรกรรมคือผลของการกระทำการกระทำคืออะไรการกระทำคือไม่อ่านหนังสือพอไม่อ่านหนังสือคะแนนออกมาเนี่ยห่วยลังท้ายโหลแบบเนี้ยมันไม่ไหวอย่างน้อยลูกต้องตั้งใจเรียน หนังสือหนังสือชื่ออะไรหนังสือเรียน หนังสือเรียนคือเรียนไม่ใช่หนังสือนอกเวลาเข้าใจเปล่าทำไมถึงไม่เคยฟังแม่ อย่างน้อยแบ่งเวลาหน่อย มันไม่ใช่มานั่งแชทแชทแล้วได้อะไรแชทแล้วเกิดประโยชน์อะไรแชทแล้วได้เงินไหมมีรายได้ไหมไม่มีแม่ต้องจ่ายไปอีกค่าเน็ตอ่ะแล้วยังไงต่อเรียนไม่ได้ไม่รู้เรื่องแล้วคะแนนแบบเนี้ย ไปทำมาหากินอะไรถามหน่อยแม่นี่เหนื่อยใจ มันไม่รู้จะพูดยังไงเข้าใจหรือเปล่าแล้วถ้าโตมาแกจะเข้าใจเองอีกเรื่องนะเนี่ยจับได้ว่าเอาเงินไปเติมเกมเกินโควต้าที่คุยกันไว้ ลูกบอกแม่ว่าไงสัญญาว่าไงลูกจะเติมเกมเท่านี้ แต่พอแม่มาดูอ้าวมันเกินที่ตกลงอ่ะแล้วทำไมลูกทำแบบนี้แล้วลูกบอกเอออ้างอีสปอร์ตให้แม่เชื่อไหมการที่จะแข่งอีสปอร์ตลูกบอกต้องมีการจัดตั้งทีม แม่ไม่เห็นมีการจัดตั้งทีมอะไรเกิดขึ้นเลย ลูกบอกจะไปเกาหลีไปแข่งที่นู่น เมื่อไหร่แม่จะได้เห็นแม่อยากเห็นลูกไปเกาหลีเหมือนกันนะ ทีเนี้ยเราต้องฝึกฝนถ้าเราไม่ฝึกฝน เราจะเป็นแค่เพียงเด็กติดเกม ลูกต้องฟังแม่ มันมีเส้นบางๆอยู่ระหว่างเด็กติดเกมกับเกมเมอร์ แม่ดูออกเข้าใจหรือเปล่า ถ้าเป็นอย่างเงี้ยอยู่บ้านอยู่บ้านแล้วไง เติมเงินเติมเงินไปวันๆมันไม่ได้เงิน ถ้าลูกไปแข่งลูกฝึกฝนลูกเก่งขึ้นเก่งขึ้นลูกได้รางวัลเยอะขึ้นเยอะขึ้น แม่ไม่ว่าแม่ชอบใจแม่ภูมิใจ ลูกได้เงินมาแม่ไม่เอา ฝากเข้าบัญชีลูกเพื่อทำอะไรเพื่อต่อยอดไปในอนาคต ลูกจะได้ยิ่งใหญ่ในวงการอีสปอร์ตเข้าใจหรือเปล่า แต่ถ้าทำอย่างนี้แม่รับไม่ได้ เพราะว่าลูก ไม่ได้เรื่อง แม่ไม่อยากพูดคำนี้ แต่แม่ต้องพูดเพราะว่าแม่ต้องจี้ใจดำถ้าไม่จี้ใจดำแล้วเราไม่ขยับ ไม่ขยับเขยื้อนไม่ทำอะไรเลย วันๆเล่นเกมตึกตักตึกตักอะไรแม่ไม่เห็นมันจะมีประโยชน์ใช่ไหมอีกเรื่องนะ pre-order รองเท้าเนี่ยเลิกได้เลิกเถอะแม่ขอเนี่ยเรามีเท้า70เท้าหรือเปล่าก็ไม่ใช่แล้วซื้อทำไมเจอโอ้เยอะแยะเต็มบ้านมันไม่ไหวเข้าใจป่ะแล้วเรื่องรองเท้ามือสองเนี่ยเลิกเพราะแม่ไม่รู้ว่ามันมีผีติดมาไหมแม่กลัว คือเห็นแม่แข็งแกร่งแบบเนี้ยแต่แม่กลัวผี แม่บอกลูกหลายทีแล้วแต่ลูกไม่ฟังลูกไม่สนใจแม่ ไม่สนใจความรู้สึกแล้วซื้อรองเท้ามาเยอะแยะอะฮะไม่เก็บที่นอน บอกกี่ทีแล้วตื่นเช้ามาเป็นไงให้เก็บที่นอนทำไมถึงทำไม่ได้ไก่เรื่องเก็บที่นอนมันใช้เวลาแค่แป๊บเดียวเนี่ยผ้าห่มเนี่ยตื่นมาปุ๊บสะบัดสะบัดเสร็จพับพับให้มันเรียบร้อยจะอยู่มุมไหนก็ได้ของเตียงอ่ะไม่เคยว่าเลย แต่ทีเนี้ยพอเราไม่ทำเราปู้ยี่ปู้ยำมันแล้วมันไม่เรียบร้อยแล้วพอเรากลับบ้านมาเราไปเรียนมาเนี่ยเราเหนื่อยพอเราเหนื่อยเรากลับมาเราอยากนอน พอเราเห็นเตียงปุ๊บอ้าวเตียงไม่เรียบร้อยเราไม่มีความสุขไม่มีความสุขนอนไม่สบายนอนฝันร้ายแล้วทำไงทีนี้ มันไม่ได้มันกระทบหมดลูก คือลูกตื่นมาทำเลย เสียเวลา1 นาทีพับปุ๊บเปิดม่านรับแสงแดดเข้ามาเข้าใจไหม เฮ้ย เขียดจะพูดละแต่ขอพูดต่ออีกหน่อยนึงการทำแบบนี้มันทำให้ฝึกมีวินัยเข้าใจไหมมีวินัยปุ๊บชาติบ้านเมืองแข็งแกร่งเริ่มจากที่บ้านเริ่มจากที่เตียงเริ่มจากตอนตื่นพอตื่นปุ๊บเริ่มเลยแม่บอกกี่ทีทำไมถึงทำไม่ได้เรื่องแค่นี้ถ้าทำได้ปุ๊บร่างกายของเราจะแข็งแกร่งเพราะอะไรตื่นมาปุ๊บยืดเส้นยืดเส้นสะบัดผ้าปุ๊บปั๊บแล้วเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยชีวิตเราออกไปปุ๊บเราจะทำสิ่งต่างๆได้ดีเพราะว่าเราทำสิ่งนี้สำเร็จแล้วเป็นอย่างแรกเข้าใจหรือเปล่าเราไปโรงเรียนเรามีกำลังใจแล้วเราทำอย่างที่แม่บอกได้หนึ่งอย่างพอไปที่โรงเรียนปุ๊บครูบอกอะไรปุ๊บทำได้อีกอย่างหนึ่งกลับบ้านมาปุ๊บเห็นที่นอนเรียบร้อยสบายใจ
อ่า